สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยลาวมื้อวันจันทร์ที่ 14 ที่สิฮอดนี้เนาะค่ะ ทางช่องของเฮาก็เคยลงไปเที่ยหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ FC ก็คอมเมนต์มาว่ามันตัวน้อยเหลียวบ่เห็น แอดก็เลยมาลงใหม่ให้ทาง FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนาะ เห็นชัดตัวใหญ่ขึ้นบ่ค่ะ ชัดบ่ชัดก็คอมเมนต์มาบอกแอดอีกแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่คอมเมนต์มาบอกว่ามันบ่ชัดค่ะ ทางช่องของเฮาก็มีหวยฮานอยนำเสนอซุมื้อเด้อค่ะ ฮานอยของเฮาก็ถืกซุมื้อค่ะ มื้อนี้ก็ 68 ก็ถืกตรงๆ ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ 6336 ก็ถืก คันว่าบ่เชื่อแอดก็เข้าเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะ ว่าเลขฮานอยเฮาก็เข้าดีซุมื้อค่ะ เลขวิ่งเลขเด่นก็ติดตลอดค่ะ ก็ฝากติดตามฝากเบิ่งฮานอยนำแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็สิมาให้แนวทางของลาว สามตัวก็สิมีอยู่สี่หางเนาะค่ะ สองตัวบนล่างก็สิมีอยู่หกหาง สำหรับสามตัวก็สิมี 842 584 084 524 นี่ล่ะค่ะ คือสามตัวเฮา แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สำหรับสองตัวบนล่างก็สิมีหกหาง ก็สิมี 24 25 28 45 48 58 นี่ล่ะค่ะ คือสองตัวเฮา ไปกลับนำเด้อค่ะ กันพลาดค่ะ สำหรับทางช่องของเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาเบิ่ง คันมักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ตั้งแต่กี้หวยลาวกับฮานอยก็แม่นเซียน โทษค่ะ หวยลาวกับฮานอยก็แม่นเฮฮาพารวยเพิ่นเป็นผู้ลงเนาะค่ะ บาดนี้เฮฮาพารวยเพิ่นงานหลาย เพิ่นก็เลยบ่ได้ลง แอดก็เลยมาลงแทนเพิ่นเด้อค่ะ ก็เป็นหวยของเซียนซาอุคือเก่าล่ะค่ะ ทางช่องเฮาก็มาลงให้เป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกับฮานอยใหม่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ